การเป็นคนดีเกินไป อาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตและสุขภาพจิตของคุณค่ะ สิ่งที่คุณเชื่อมาตลอดว่าเป็นคุณธรรมอันสูงส่ง อาจกำลังเป็นแม่เหล็กดึงดูดคน Toxic และกัดกินความเป็นตัวคุณจากข้างในโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังแล้วเก็ท Podcast ที่จะหยิบเรื่องราวรอบตัวที่คุณอาจเคยมองข้าม มาย่อยให้เข้าใจง่าย และเก็ตได้ในทันที อยู่กับดิฉัน
และผมครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่า หัวข้อของเราอาจจะฟังดูขัดใจใครหลาย ๆ คนนะครับ
เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความจริงอันน่าอึดอัดเกี่ยวกับการเป็นคนดีที่นักจิตวิทยาเพิ่งค้นพบ และวิธีป้องกันตัวเองค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เรากำลังจะบอกว่าการเป็นคนดีในแบบที่สังคมส่วนใหญ่ยกย่อง อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่คมด้านหนึ่งหันเข้าหาตัวเองตลอดเวลา ตอนที่เราเห็นหัวข้อนี้ครั้งแรก ผมเองก็ยังรู้สึก เอ๊ะ ในใจเลยนะ คือเราถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กว่าจงเป็นคนดี จงมีน้ำใจ จงช่วยเหลือผู้อื่น แต่กลับมีงานวิจัยทางจิตวิทยายุคใหม่ๆ ออกมาบอกว่า เฮ้ ช้าก่อน การเป็นคนดีแบบไร้ขอบเขต หรือที่เรียกว่า people pleaser เนี่ย มันสร้างปัญหามากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะ
มันเป็นความจริงที่ฟังแล้วจุกอกจริง ๆ ค่ะคำว่า people pleaser ถ้าแปลตรงตัวก็คือ คนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ ซึ่งลึกๆแล้วมันไม่ใช่การทำดีเพราะอยากทำจริง ๆ แต่มันคือการทำดีเพราะความกลัวค่ะ กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวการขัดแย้ง กลัวการไม่เป็นที่รัก กลัวการทำให้คนอื่นผิดหวัง ซึ่งความกลัวเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนประตูเปิดอ้ารับปัญหาทุกอย่างเข้ามาในชีวิต
ถูกต้องเลยครับ ก่อนอื่นเรามาลองเช็คกันหน่อยดีไหม ว่าใครในที่นี้กำลังเข้าข่ายการเป็น people pleaser อยู่บ้าง ผมจะลองไล่ลักษณะเด่นๆ สัก ห้าถึงหก ข้อ แล้วคุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองตามไปนะครับ ข้อแรกเลยคือคุณรู้สึกว่าการพูดคำว่าไม่เป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดในโลก เหมือนกำลังจะไปก่อสงคราม ทั้งๆที่บางทีมันเป็นแค่การปฏิเสธเรื่องเล็กๆ น้อยๆ
โอ้โห ข้อแรกก็โดนเลยค่ะ เหมือนเวลาเพื่อนชวนไปไหนแล้วเราไม่อยากไป แต่ในหัวก็คิดบทปฏิเสธเป็นร้อยแปดพันเก้ากลัวเพื่อนจะเสียใจ สุดท้ายก็ตอบตกลงไปทั้งทงที่ใจอยากนอนอยู่บ้านดูซีรีส์ใจจะขาด
นั่นแหละครับ อาการเลย ข้อ สอง คือคุณมักจะขอโทษในทุกเรื่อง แม้ว่าเรื่องนั้นคุณจะไม่ได้ผิดเลยก็ตาม ขอโทษนะที่รบกวน ขอโทษนะที่ถามคำว่าขอโทษติดปากไปหมด เพราะลึกๆแล้ว คุณรู้สึกว่าการมีตัวตนของคุณ หรือการแสดงความต้องการของคุณ มันเป็นการรบกวนคนอื่น
จริงค่ะ มันเหมือนเรารู้สึกผิดที่ตัวเองต้องการอะไรบางอย่าง ทั้งทำที่มันเป็นสิทธิพื้นฐานของเราแท้ๆ ข้อ สาม ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ ยอมเปลี่ยนความคิดเห็นของตัวเอง เพื่อให้เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ๆ ค่ะ เช่น ในวงสนทนาทุกคนเห็นไปทาง A แต่ใจเราอยากจะบอกว่า B มันดีกว่านะ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เราก็จะเออออไปว่า A ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็เก็บความเห็นของตัวเองไว้เงียบๆ
ใช่เลยครับ การเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีเพื่อความอยู่รอดในสังคม ซึ่งมันเหนื่อยมากนะ ข้อ สี่ คือคุณรู้สึกแย่กับตัวเองมาก เวลาที่มีคนแสดงความไม่พอใจในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันจะวนเวียนอยู่ในหัวคุณไปทั้งวัน และคุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขให้เขากลับมาชอบคุณให้ได้
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือคุณมักจะแบกรับภาระงานและความรับผิดชอบของคนอื่น มาเป็นของตัวเองเสมอ ที่ทำงานนี่เห็นชัดเลยค่ะ ใครขอให้ช่วยอะไรก็ทำหมด จนงานตัวเองไม่เสร็จ หรือต้องหอบกลับไปทำที่บ้านตอนดึกดื่น
ถ้าคุณผู้ฟังติ๊กถูกเกิน สาม ข้อนะครับ ยินดีด้วยครับ คุณอาจจะกำลังติดอยู่ในกับดักของ People Pleaser ซึ่งตอนนี้เราจะเข้าสู่ประเด็นหลักของเราแล้วว่า แล้วไอ้การเป็นคนดีแบบนี้เนี่ย มันส่งผลเสียร้ายแรงกับชีวิตเรายังไงบ้าง นี่คือความจริงอันน่าอึดอัดที่เราอยากจะเปิดโปงกันในวันนี้ครับ
มาเริ่มกันที่ความจริงข้อแรกเลยค่ะ ซึ่งเป็นข้อที่เจ็บปวดที่สุด นั่นก็คือการเป็นคนดีเกินไป จะทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคน Toxic และผู้ล่าค่ะ ฟังดูรุนแรงนะคะ แต่เป็นเรื่องจริง ในทางจิตวิทยาอธิบายเรื่องนี้ว่า คนที่มีพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่น หรือที่เรียกว่าพวก manipulator หรือ narcissist เนี่ย เขามีสัญชาตญาณเหมือนนักล่าเลยค่ะ เขามองหาเหยื่อที่ดูอ่อนแอ อ่อนไหว และที่สำคัญคือไม่มีขอบเขต
ถูกต้องครับ คนที่เป็น People Pleaser นี่คือเป้าหมายชั้นเลิศเลย เพราะพวกเขารู้ว่าแค่เอ่ยปากขอ แค่ทำหน้าตาน่าสงสารนิดหน่อย หรือแค่ขู่จะว่าไม่พอใจ คนกลุ่มนี้ก็จะยอมทำทุกอย่างให้ทันที มันเป็นความสัมพันธ์แบบปรสิตครับ คือฝ่ายหนึ่งสูบพลังงาน สูบเวลา สูบเงินทอง ในขณะที่อีกฝ่ายก็ให้ไปเรื่อยๆ เพราะกลัวความขัดแย้ง กลัวการถูกทิ้ง มันเป็น dynamic ที่ลงตัวสำหรับผู้ล่ามากๆ
มันน่าเศร้าตรงที่ว่าตอนแรกเราอาจจะรู้สึกดีนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเขา รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่พอนานวันเข้าเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยทำไมเราให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวทำไมเขาไม่เคยให้อะไรเรากลับคืนมาเลย แล้วพอเราเริ่มตั้งคำถามหรือปฏิเสธบ้าง สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรคะ คือการถูกต่อว่าว่าเราเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม เห็นแก่ตัว ทั้งๆที่เราแค่กำลังจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองเท่านั้นเอง
นี่แหละครับคือกลไกของพวกเขา คือการใช้อาวุธที่เรียกว่า guilt trip หรือการทำให้เรารู้สึกผิด พวกเขารู้ว่า People Pleaser แพ้ทางความรู้สึกผิด พอโดนกล่าวหาแบบนั้นปุ๊บ ก็จะรีบถอยกลับไปอยู่ในโหมดยอมทุกอย่างเหมือนเดิมทันที เพราะทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นคนอื่นผิดหวังในตัวเอง วงจรนี้มันเลยดำเนินต่อไปไม่รู้จบ จนกว่าฝ่ายที่ให้จะหมดแรง หมดใจ หรือหมดตัวไปเอง
ซึ่งก็นำมาสู่ความจริงอันน่าอึดอัดข้อที่ สอง ค่ะ ยิ่งคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเองมากเท่านั้นค่ะ มันเหมือนการใส่หน้ากากที่แตกต่างกันไปตามแต่ละคนที่คุณเจอ พออยู่กับคนนี้ก็สวมหน้ากากแบบหนึ่ง พออยู่กับอีกคนก็เปลี่ยนไปอีกแบบทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเมื่อคุณกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียว ลองส่องกระจกดู คุณอาจจะจำไม่ได้แล้วว่า หน้าตาที่แท้จริงภายใต้หน้ากากนั้นเป็นยังไง
ผมชอบคำเปรียบเทียบเรื่องหน้ากากมากเลยครับ ในทางจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า loss of self หรือการสูญเสียตัวตน คุณจะเริ่มไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วคุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า หรือทุกอย่างที่คุณเป็น มันเป็นแค่ภาพสะท้อนความคาดหวังของคนอื่นเท่านั้น การตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ ในชีวิต เช่น เย็นนี้จะกินอะไรดี จะกลายเป็นเรื่องยากมหาศาล เพราะคุณไม่เคยถามความต้องการของตัวเองเลย คุณถามแต่คนอื่นมาตลอด
ใช่ค่ะ แล้วความน่ากลัวของมันคือ มันส่งผลโดยตรงต่อความนับถือในตัวเองหรือ Self-Esteem ค่ะ พอเราไม่รู้จักตัวเอง ไม่มั่นใจในความคิดของตัวเอง เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอ ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกว่างเปล่าข้างใน ที่ต่อให้คุณได้รับคำชมจากคนทั้งโลกว่าเป็นคนดีแค่ไหน มันก็เติมไม่เต็มค่ะ
และเมื่อคุณค่าในตัวเองต่ำความว่างเปล่าเข้าครอบงำ มันก็จะนำไปสู่ความจริงข้อที่ สาม ที่เจ็บไม่แพ้กันเลยครับ คือการเป็นคนดีเกินไป ไม่ได้สร้างสัมพันธ์ที่แท้จริง แต่มันสร้างภาวะพึ่งพิงที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองใจ หลายคนอาจจะคิดว่าการยอมทุกอย่าง การทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลา จะทำให้คนรักเรามากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันตรงกันข้ามเลยครับ
มันตรงกันข้ามยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
คือความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันต้องสร้างบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันครับ เคารพในความคิด เคารพในขอบเขต เคารพในตัวตนของอีกฝ่าย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวโดยไม่มีขอบเขต อีกฝ่ายเขาไม่ได้มองคุณด้วยความเคารพนะครับ เขามองคุณเป็นของตาย เป็นแหล่งทรัพยากรที่เขาจะมาตักตวงเมื่อไหร่ก็ได้ ความสัมพันธ์มันเลยไม่ได้ลึกซึ้งขึ้น แต่มันกลายเป็นภาวะที่เขาต้องพึ่งพิงคุณเพื่อความสะดวกสบายของเขาเท่านั้น
แล้วความขุ่นเคืองใจมันมาจากไหนคะ
มันมาจากฝ่ายที่เป็น people pleaser เองนี่แหละครับ ลึกๆแล้วไม่มีใครชอบการถูกเอาเปรียบหรอกครับ ต่อให้ปากจะบอกว่าไม่เป็นไร เราเต็มใจ แต่ในใจมันเริ่มสะสมความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกที่เรียกว่า resentment หรือความขุ่นเคืองทีละเล็กทีละน้อยทำไมเราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว ทำไมเขาไม่เคยเห็นความทุ่มเทของเราบ้างเลย ความรู้สึกเหล่านี้มันจะค่อยๆ กัดกินความสัมพันธ์จากข้างใน จนวันหนึ่งมันอาจจะระเบิดออกมา เป็นการทะเลาะที่รุนแรง หรือการตัดขาดความสัมพันธ์ไปเลย ซึ่งอีกฝ่ายก็จะงงว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยแสดงออกเลยว่าคุณไม่พอใจ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนเราเก็บสะสมดินปืนไว้ในใจทุกวันวันๆจนวันหนึ่งมีประกายไฟเล็กๆ ตกลงไป มันก็ระเบิดตุ้ม กลายเป็นว่าเราถูกมองว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไร้เหตุผล ทั้งๆที่เราอดทนมานานมากแล้ว และนี่ก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงความจริงข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องการงานและเป้าหมายชีวิตนะคะ นั่นก็คือ การเป็นคนดีเกินไป คือการขัดขวางการเติบโตและความสำเร็จของตัวคุณเองค่ะ
โอ้โห ข้อนี้จริงมาก ๆ ครับ ในโลกของการทำงานหรือการทำธุรกิจ ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากการยอมครับ แต่มันมาจากกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะนำเสนอ กล้าที่จะท้าทายสิ่งเดิม ๆ และที่สำคัญคือกล้าที่จะเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและทีม แต่ People Pleaser ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างที่ผมพูดมา มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งทั้งสิ้น
ใช่เลยค่ะ คุณอาจจะมีไอเดียที่ดีที่สุดในห้องประชุม แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดมันออกมา เพราะกลัวว่าหัวหน้าจะไม่เห็นด้วย หรือเพื่อนร่วมงานจะหมั่นไส้ คุณอาจจะทำงานเก่งมาก แต่ไม่เคยกล้าขอขึ้นเงินเดือน หรือต่อรองตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะกลัวจะถูกมองว่าโลภมาก สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือใครคะ ก็คือคนที่กล้าพูด กล้าขอ ส่วนคุณก็ได้แต่ทำงานหนักต่อไปในที่เดิมๆ พร้อมกับคำชมว่าเป็นพนักงานที่ดี แต่ไม่เคยได้รางวัลอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย
มันคือการเอาความสบายใจในระยะสั้น คือการไม่มีใครเกลียด ไปแลกกับความสำเร็จในระยะยาวครับ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งยวด มีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยว่า คนที่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือที่เรียกว่า disagreeable people แม้จะถูกมองว่าไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่กลับมีแนวโน้มที่จะมีรายได้สูงกว่า และประสบความสำเร็จในตำแหน่งผู้นำมากกว่าคนที่ยอมตามตลอดเวลา หรือ agreeable people เพราะโลกแห่งความเป็นจริง มันให้รางวัลกับผลลัพธ์ ไม่ใช่ความน่ารักครับ
ฟังมาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตฉันเลยทำยังไงดี มันดูมืดแปดด้านไปหมด แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะช่วงต่อไปของรายการเราจะไม่ได้มาซ้ำเติม แต่เราจะมามอบเครื่องมือและวิธีคิดที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวออกมาจากกับดักนี้ได้ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากการเป็นคนดีที่น่าสงสาร ไปสู่การเป็นคนดีที่ฉลาดและปกป้องตัวเองได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ และกุญแจสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงนี้มีอยู่คำเดียวเท่านั้นครับ นั่นคือคำว่า ขอบเขต หรือที่ภาษาอังกฤษคือคำว่า boundaries ครับ การเป็นคนดีไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเป็นคนดีแบบไม่มีขอบเขตต่างหากที่เป็นปัญหา ก่อนอื่นเราต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อนว่า การมีขอบเขตไม่ใช่การเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การเป็นคนใจร้ายใจดำ แต่มันคือการรักและเคารพตัวเองครับ มันคือการบอกกับตัวเองและคนอื่นว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน นี่คือเวลาของฉัน นี่คือพลังงานของฉัน และฉันมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจจะแบ่งปันมันให้ใคร ที่ไหน และเมื่อไหร่
เป็นคำนิยามที่ทรงพลังมากเลยค่ะ การสร้างขอบเขตมันเหมือนการสร้างรั้วรอบบ้านของเราค่ะ บ้านที่แข็งแรงต้องมีรั้วที่ชัดเจน เพื่อป้องกันคนไม่หวังดีเข้ามา และเพื่อให้คนที่อยู่ข้างในรู้สึกปลอดภัย การไม่มีขอบเขตก็เหมือนการเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครจะเข้าจะออกจะมาหยิบฉวยอะไรไปก็ได้ มันไม่ปลอดภัยเลยค่ะ แล้วเราจะเริ่มสร้างรั้วที่ว่านี้ยังไงดีคะสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย มันดูเป็นเรื่องน่ากลัวมาก
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะการสร้างขอบเขตสำหรับ People Pleaser มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหม่ที่ไม่เคยได้ใช้งานเลย มันจะรู้สึกฝืนๆและน่ากลัวในช่วงแรก ผมเลยอยากจะให้แนวทางปฏิบัติแบบเป็นขั้นเป็นตอน ที่สามารถเริ่มทำได้ทันทีเลยครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ในตัวเอง หรือที่เรียกว่า self awareness ครับ ก่อนจะสร้างรั้วได้ คุณต้องรู้ก่อนว่าที่ดินของคุณอยู่ตรงไหน ลองถามตัวเองบ่อยๆ ครับ ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร การที่ฉันตอบตกลงไป ฉันรู้สึกดีจริง ๆ หรือรู้สึกอึดอัด อะไรคือสิ่งที่ฉันยอมรับได้ และอะไรคือสิ่งที่ฉันยอมรับไม่ได้เด็ดขาด จดมันออกมาเลยครับ การเขียนจะช่วยให้ความคิดคุณชัดเจนขึ้น
เหมือนเป็นการสำรวจที่ดินของตัวเองก่อนลงมือก่อสร้างนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเส้นแบ่งของเราอยู่ตรงไหน ขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ สอง คือการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ หรือ start small ครับ อย่าเพิ่งไปเริ่มจากการปฏิเสธเรื่องใหญ่ๆ กับคนที่เรากลัวที่สุด ให้เริ่มฝึกกล้ามเนื้อแห่งการปฏิเสธกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำก่อน เช่น เพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยตรวจงานให้ตอนเย็น แต่คุณมีนัดแล้ว ลองพูดอย่างสุภาพว่า วันนี้ไม่สะดวกเลย เรามีนัดแล้วจ้า หรือเวลาไปร้านอาหารแล้วพนักงานแนะนำเมนูที่เราไม่อยากกิน ก็แค่บอกว่าขอบคุณครับ แต่ขอเลือกดูเมนูอื่นก่อนนะครับ ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ มันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองทีละน้อย
อ๋อ เหมือนการยกดัมเบลเบาๆ ก่อนที่จะไปยกของหนักสินะคะ แล้ววิธีการพูดล่ะคะ มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมคะ เพราะกลัวว่าถ้าพูดไม่ดีจะกลายเป็นการสร้างศัตรูไป
มีครับ เทคนิคที่นิยมใช้กันเรียกว่าเทคนิคแซนด์วิชหรือแซนด์วิชเทคนิคครับ มันคือการเอาขนมปัง ซึ่งเป็นเรื่องบวกมาประกบเนื้อ ซึ่งก็คือการปฏิเสธของเราเอาไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ ขนมปังแผ่นบนเริ่มด้วยการแสดงความเข้าใจหรือคำพูดเชิงบวก เช่น ขอบคุณมากนะที่นึกถึงเรา หรือเราเข้าใจเลยว่าโปรเจกต์นี้สำคัญมาก เนื้อตรงกลางบอกปฏิเสธอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องอธิบายยืดยาวหรือโกหก เช่น แต่เราคงช่วยดูให้ไม่ได้ในตอนนี้ หรือเราไม่สามารถเข้าร่วมประชุมนั้นได้ ขนมปังแผ่นล่าง ปิดท้ายด้วยทางเลือกอื่น หรือคำพูดเชิงบวกเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เช่น แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เช้า เราพอมีเวลานะ ลองส่งมาให้ดูอีกทีได้ไหม หรือไว้โอกาสหน้าชวนเราอีกนะ วิธีนี้จะทำให้การปฏิเสธดูนุ่มนวลลงมากครับ
เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ ฟังแล้วดูทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของ People Pleaser ไม่ใช่ตอนพูดหรอกค่ะ แต่เป็นความรู้สึกผิดที่ตามมาหลังจากพูดปฏิเสธไปแล้วต่างหาก เราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีคะ มันทรมานมากจริง ๆ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ขั้นตอนที่ สี่ คือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกผิด หรือ manage the guilt ก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนว่า ความรู้สึกผิดมันจะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงแรก เพราะสมองของคุณมันถูกตั้งโปรแกรมมาแบบนั้น สิ่งที่ต้องทำคือ อย่าตัดสินใจอะไรตอนที่รู้สึกผิดครับ ให้หายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ความรู้สึกนี้เป็นแค่ปฏิกิริยาเก่าๆของสมอง มันไม่ใช่ความจริง แล้วให้เปลี่ยนมุมมองครับ แทนที่จะมองว่าฉันใจร้ายจังที่ปฏิเสธเขา ให้เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังให้เกียรติตัวเอง ฉันกำลังปกป้องพลังงานของฉัน เพื่อเอาไปทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ความรู้สึกผิดไม่ใช่สัญญาณว่าคุณทำผิด แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตออกจาก comfort zone เดิมๆครับ
การเปลี่ยนมุมมองนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ เหมือนเปลี่ยนเลนส์แว่นตาจากเลนส์ที่เขียนว่าเห็นแก่ตัว ไปเป็นเลนส์ที่เขียนว่าเคารพตัวเอง ภาพที่เห็นก็จะเปลี่ยนไปเลย แล้วถ้าเกิดเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว สุภาพแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับโกรธเรา ไม่พอใจเราล่ะคะ เราควรทำยังไงต่อ
นั่นคือขั้นตอนที่ ห้า และเป็นบททดสอบสุดท้ายครับ คือการเตรียมตัวรับมือกับแรงต้าน หรือที่เรียกว่า prepare for pushback ครับ ต้องเข้าใจว่าคนเคยได้รับประโยชน์จากความไม่มีขอบเขตของคุณ พอวันหนึ่งคุณเริ่มสร้างรั้วขึ้นมา เขาจะรู้สึกไม่พอใจเป็นธรรมดา เขาอาจจะงอน อาจจะโกรธ อาจจะกล่าวหาว่าคุณเปลี่ยนไป ซึ่งนี่แหละครับคือสัญญาณที่ดีที่สุดที่บอกว่าการสร้างขอบเขตของคุณมันจำเป็นและได้ผล
อ้าวเหรอคะ นึกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีซะอีก
ไม่เลยครับ คนที่เคารพคุณจริง ๆ เมื่อคุณบอกขอบเขตของคุณ เขาจะเคารพและปรับตัวครับ แต่คนที่เป็นพิษหรือ toxic หรือคนที่คบคุณเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น เขาจะต่อต้านและพยายามทำลายรั้วของคุณ ดังนั้นปฏิกิริยาของพวกเขาคือเครื่องคัดกรองคนในชีวิตที่ดีที่สุดครับ ถ้าใครบางคนจะเดินออกจากชีวิตคุณไป เพียงเพราะคุณเริ่มรักและเคารพตัวเอง ก็จงปล่อยเขาไปเถอะครับ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตคุณตั้งแต่แรกแล้ว
โห ฟังแล้วเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากความกลัวการถูกทิ้ง มาเป็นการกล้าที่จะคัดกรองคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตของเราแทน การเป็นคนดีที่ฉลาด มันไม่ใช่การหยุดทำความดีนะคะ แต่เป็นการทำความดีอย่างมีสติ มีขอบเขต และทำจากความต้องการที่จะให้จริง ๆ ไม่ใช่ทำจากความกลัว
ถูกต้องที่สุดครับ เป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่การเป็นคนใจร้าย แต่คือการเป็น authentic person หรือคนที่ใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับคุณค่าและความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง คุณยังสามารถเป็นคนใจดี มีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่คุณจะทำเมื่อคุณเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เมื่อคุณถูกบังคับให้ทำด้วยความรู้สึกผิดหรือความกลัว และคุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะให้ และเมื่อไหร่ควรจะหยุดเพื่อปกป้องตัวเอง นี่แหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคนดีที่แข็งแกร่ง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่ดิฉันรู้สึกว่ามันทรงพลัง และน่าจะเปลี่ยนชีวิตใครหลาย ๆ คนได้เลยนะคะ สรุปสั้น ๆ ก็คือ การเป็นคนดีเกินไปหรือ People Pleaser มันดึงดูดคน Toxic ทำให้เราสูญเสียตัวตน สร้างความสัมพันธ์ที่เปราะบาง และขัดขวางความสำเร็จของเราเอง วิธีแก้ไขคือการกล้าที่จะสร้างขอบเขต โดยเริ่มจากการตระหนักรู้ในตัวเอง ฝึกปฏิเสธเรื่องเล็ก ๆ ใช้เทคนิคการสื่อสารที่ดี จัดการกับความรู้สึกผิด และเตรียมพร้อมรับมือกับแรงต้าน เพื่อท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เป็นคนดีในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คือเวอร์ชั่นที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ใช่เลยครับ เราอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่ามีรั้วส่วนไหนในชีวิตของคุณที่ต้องซ่อมแซมหรือสร้างขึ้นมาใหม่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อน กับครอบครัว หรือกับคนรัก การเริ่มต้นอาจจะน่ากลัวครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาซึ่งก็คือชีวิตที่สงบสุขขึ้น มีพลังมากขึ้น และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนั้น มันคุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ